สวัสดีค่ะนักเรียนและคุณครูปลายทางทุกท่านนะคะพบกันอีกเช่นเคยนะคะในกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษานั่นเองนะคะวันนี้เราเจอกันวันพฤหัสที่เท่าไหร่คะเด็กๆ
16
16นะคะเดือนอะไรเอ่ย
มิถุนายน
เดือนมิถุนายนนะคะเด็กๆและคุณครูปลายทางเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะตอนนี้อากาศค่อนข้างจะเปลี่ยนแปลงนะคะและที่สำคัญนะเมื่อคืนมีปรากฏการณ์อะไรคะลูก
จันทรุปราคา
มองเห็นไหมคะมองเห็นไหม
ไม่เห็
ไม่เห็นนะคะเป็นโอกาสรู้สึกว่าจะมีอีกทีเดือนอะไรเอ่ยเขาบอก
น
เดือนอะไรคะลูก เขาบอกมาอีกทีเดือนไหนคะ เดือนอะไรเอ่ยไปติดตามข่าวดูอีกทีนะคะว่ามีอีกทีนะคะมีอีกครั้งหนึ่งเมื่อไหร่นั่นเองนะคะเพราะว่าปรากฏการณ์นี้มันเกิดขึ้นบ่อยทุกวันไหมคะ ไม่เกิดขึ้นบ่อยนั่นเองนะคะแล้วก็นะคะเป็นโอกาสที่ดีนะคะแต่บังเอิญว่าเมื่อคืนฟ้าปิดเลยอดดูเลยนะคะเพราะหัวหินนั้นฝนตกไหมเอ่ย เมื่อคืนตกไหม
ตก
ตกนะคะตกเป็นบางพื้นที่นะคะทำให้อากาศนั้นค่อนข้างจะ ฟ้านั้นมืดแล้วไม่ให้ปิดเราเลยมองไม่เห็นนั่นเองเลยหมดโอกาสสำคัญที่เราจะได้เจอนั่นเองนะคะและตอนเช้าคุณครูรัชนีพรก็พูดแล้วใช่ไหมเอ่ยหน้าเสาธงนะคะว่า มองไม่เห็นนะคะไม่เด็กๆหลายคนเมื่อคืนใครตั้งตารอบ้างเอ่ยมีไหมคะ มีใครตั้งนาฬิกาปลุกดูบ้างเอ่ยมีไหม เอามีหลายคนเลยนะแต่คุณครูก็ตั้งนาฬิกาปลุกแล้วก็นอนต่อเหมือนกันเพราะว่าเหนื่อยงานนะคะอย่างนี้นะคะเป็นต้นแล้วที่สำคัญตื่นมาก็คือท้องฟ้ามันค่อนข้างจะปิดอย่างที่บอกนั่นแหละค่ะทำให้อด ได้เห็นนั่นเองนะคะแต่เด็กๆเคยเจอหรือยังคะลูกปรากฏการณ์แบบนี้ ตอนเมื่อไหร่คะ คุณครูเคยเจอตอนเด็กๆสมัยตอนอยู่ประถมนะคุณแม่คุณครูปลุกให้ตื่นแล้วก็มาดูนะมาดูแล้วก็มาเคาะต้นไม้นะคะให้ลูกขนุนโดกบ้างนะคะแล้วก็ต้นอื่นๆบ้างนะคะก็ตื่นมางวงเงียงเงียประมาณเที่ยงคืนมั้งก็ตื่นมาช่วยคุณแม่เคาะต้นไม้ค่ะนี่แหละนะคะปรากฏการณ์ตอนเด็กๆนะอันนี้ก็นะคะไม่เคยเกิดขึ้นแล้วนานแล้วนั่นนะคะตั้งแต่คุณครูน่าจะเท่ากับเด็กๆเด็กๆนั่นแหละตอนนี้นะคะเด็กๆพร้อมหรือยังมาเคลื่อนไหวกันดีกว่าค่ะลุกขึ้นยืนทั้งต้นทางและปลายทางเลยค่ะ พร้อมและยืนตัวตรงกลุ่มที่หนึ่งยืนด้วยพร้อมหรือยังครับ กลุ่มที่หนึ่งลูกเสือพร้อมหรือยัง ยังหรือไม่ยังพร้อมหรือไม่พร้อม กลุ่มที่สองพร้อมหรือยังคะ เสียงดังฟังชัดไปเคลื่อนไหวพร้อมๆกันดีกว่าค่ะทั้งต้นทางและปลายทาง มาแข่งกันระหว่างกลุ่มที่หนึ่งและกลุ่มที่สอง
จับหัวคางหูหัวไหล่ จับแขน จับขา แล้วก็จับสะดือ จับหัวข้างหูหัวไหล่จับไว้ไว้จับจมูกปากตา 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 จับแขน จับขา แล้วก็จับสะดือ
อีกหนึ่งเพลง
ชูมือซ้ายและชูมือขวา แล้วกระโดดสลับขาไปมา สายสะโพกยัดเอวไปมา เชิญพวกเราเต้นระบำกันเถอะ ชูมือซ้ายและชูมือขวา แล้วกระโดดสลับขาไปมา สายสะโพกยัดเอวไปมา เชิญพวกเราเต้นระบำกันเถอะ ชูมือซ้ายและชูมือขวา แล้วกระโดดสลับขาไปมา สายสะโพกยัดเอวไปมา เชิญพวกเราเต้นระบำกันเถอะ ชูมือซ้ายและชูมือขวา แล้วกระโดดสลับขาไปมา สายสะโพกยัดเอวไปมา เชิญพวกเราเต้นระบำกันเถอะ
เป็นไงคะเด็กๆสนุกไหมเอ่ย
สนุกค่ะ
โอ้โหรู้สึกว่าเสียงกลุ่มที่สองนี่เสียงดังฟังชัดนะคะกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มลึกเสือว่าไงคะสนุกไหมเอ่ย
สนุกค่ะ
นะคะเสียงดังฟังชัดนะคะแล้วนักเรียนปลายทางนะคะเป็นไงบ้างสนุกกันไหมเอ่ยนะคะการที่เราได้เคลื่อนไหวนะคะทำให้เด็กๆนั้นเป็นไงคะลูก พร้อมที่จะเรียนไหมคะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูในใบกิจกรรมในสัปดาห์ที่แล้วนะคะว่าเด็กๆนั้นทำผลงานเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะไปดู